วันนี้เจ๊ตู่ก็จะมาทำคลิปรถนอนนะคะทุกคนทำด้วย Fortuner โดยไม่ต้องถอดอะไรเลย เบาะเราอยู่เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเราทำที่รองให้เรานอนได้เสมอ ตรงนี้นะทุกคนเราจะใช้แผ่นกระดานรองลงไป คุณอำนาจทำเราเป็นคนถ่ายคลิป โอเคนะคะ ติดตามชมกันเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ ตอนนี้คุณอำนาจก็เป็นช่างเองนะคะทุกคน แกเริ่มจะเบื่อการกางเต็นท์แล้วแกเหนื่อย ตอนนี้แกทำเป็น นอนที่นอนบนรถ Fortuner นะคะทุกคน เราทำนอนบนรถ ทำเองไม่ต้องไปเสียเงิน ใช้เงินหลักอะไรคะคุณอำนาจ อันนี้ใช้เงินหลักเท่าไหร่
ซื้อไม้มา80 บาท
ใช้เงิน80 บาท จริงๆอ่ะ แล้วเดี๋ยวดู ต่อไปว่าจะออกมาจะเป็นยังไงนะทุกคน อันนี้คุณอำนาจแกคิดเองทำเอง เพราะว่าถ้าเราไปทำร้านก็กลัวจะรอนานแล้วมัน ต้องเอารถไปจอดทิ้ง เราก็เลย คิดทำเอง รถก็อยู่ที่เราแล้วก็ประหยัดงบด้วยเนาะทุกคน เอาเป็นไงเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เนี่ยเหรอ ใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ย ชั่วโมงหนึ่ง
ฮะ
ฮะ
ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงเสร็จ
<laughs> นี่ ออกมาก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวลองเอาที่นอนมาปู ลองเอาที่นอนมาปูดู แล้วจะเป็นยังไงเนาะ ป๊าเอาที่นอนมาปูหน่อย เขาทำกัน3 เดือน คุณอำนาจทำครึ่งชั่วโมงทุกคน อันนี้เรา ทริปหน้าเราจะไม่กางเต็นท์เราจะนอนบนรถกัน คุณอำนาจก็เลยแปลงเองโดยแค่พับเบาะหลังนะทุกคนเบาะกลางก็อยู่เหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวเวลาเรานอน เราก็จะใช้ที่นอนลมปูลงไปเลย แล้วเราอาจจะมีทับเอาไว้นั่งเก้าอี้นั่ง กินอะไรเนาะ เราอาจจะเอาทับไปแต่รอบนี้เราจะไม่กางเต็นท์ นี่นะใช้ได้ใช้ได้ ใครสนใจมาเลย <laughs> คุณอำนาจรับงานเปล่า ไม่รับเหรออ้าว เผื่อมีคนติดต่อมาสนใจเนี่ยโอ้โหประหยัดจริงๆ อันนี้แผ่นนี้ปูเป็น4 ชิ้นเหรอป๊า แล้วทีนี้เวลายกไหนลองยกให้ดูหน่อย สาธิตวิธียกสิ อ่ะยก
ก็
ยกง่ายๆยกง่ายๆซ้อนๆกันก็คือเก็บวางได้เลย
ง่าย ไม่มีอะไร
แล้วข้างล่างคืออะไร ข้างล่างที่ใช้รองไม้
แค่ไม้วางเฉย
ไม้สองชิ้นเนี่ยนะ อันนี้ก็คือ จบเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวก่อน เวลาเราจะปูที่นอน เราจะใช้เสื่อยางปูก่อนนะทุกคนแล้วถึงจะปูที่นอน เราใช้ที่นอนปิกนิกปูก่อนนะวันนี้ เดี๋ยวดู อ้าว อันนี้ก็คือสาธิต ปูที่นอน
เรียบร้อย
ใช้ปิกนิก ปิกนิก ไหนลองนอนสิ ลองนอนสิสุดเท้าไหม
ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้อง
ฮะ อันนี้ก็เป็น วิธีทำรถนอนง่ายๆด้วย งบ80 บาททุกคน <laughs> 80 บาท ไม่บอกใครจะเชื่อ อ่ะนอนสาธิตนอนนี่นอน ไหนไหนไหน ไหนนอนเหยียดขาที่วางเท้าว่าจะสบายขนาดไหนเบาะกลางไม่ต้องถอดใช่ไหมนี่ เบาะกลางไม่ถอด ทีนี้หัวจะโขกอะคุณต้องเอาอะไรมาปิด ที่ขาเบาะกลางอะ ทีนี้ต้องปิดท้ายไหมหรือว่าเปิดท้าย เปิดท้ายแล้วใช้มุ้งครอบหรือปิดท้าย ฮะ
ฝนตกก็ปิด
อันนี้ก็คือเรียบร้อยนะคะทุกคน คุณอำนาจสาธิตให้ดูแล้ว ภายในเวลาครึ่งชั่วโมงก็เสร็จละ ไม่ได้ทำอะไรเลยทำแค่ แผ่นกระดานรองให้พื้นมันเสมอตรงนี้เลยค่ะทุกคน เบาะกลางเราก็อยู่เหมือนเดิม แค่นี้ก็เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ <coughs> สาธิตวิธีเก็บ ก็แบบนี้นี่ง่ายๆเป็นของง่ายๆทำอะไรก็ง่ายๆไม่เยอะเราไม่เรื่องเยอะ ถ้าเราไม่เยอะมันก็ไม่เยอะนะทุกคน ก็เราก็ไม่ต้องไปเสียเงินหลักหมื่นแล้วก็ มันใช้เวลานานค่ะอันนี้เรา ง่ายๆง่ายจริงๆโอเค
พอแล้วไม่ต้องถ่ายมากพอแล้ว
ไหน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 
ความลับความลับ
อ้าว รับที่ไหนล่ะถ่ายเรียบร้อยแล้ว เขาไม่ให้เก็บไว้เป็นความลับหรอกเขาก็ให้ ประโยชน์กับคนอื่นเขาบ้าง คนอื่นเขาจะได้ทำแบบเรา สบาย คุณอำนาจสบายเลยรอบหน้าไม่ต้องกางเต็นท์แต่ไม่จะมีกางทาร์ป โอเค เดี๋ยวเราจะออกทริปต่อไป ไม่ต้องกางเต็นท์ละทริปหน้า สบาย เดี๋ยวลองดู คอยชมทริปหน้าของเรานะคะทุกคน โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ เยี่ยม